สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชม บ้านลูกสาว กับน้ำพักน้ำแรงของ ลูกสาวนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาดูนะครับการตกแต่ง Town home อันนี้ก็เป็นเลขที่ ไฮไลท์คืออยู่ตรงนี้ มันตรงกับเลขที่บ้านเกิดของผมนะฮะ อันนี้ ก็จะมีต่อเติมก็คือ กระเบื้องลงรถ หลังคา ซึ่งตอนนี้ หลังคาตอนนี้รอไฟระแนงอยู่เพราะต้องการแบบไม่ซ้ำใคร ก็คือเป็นไฟระแนงแสงวอร์มนะครับ ส่วนโรงรถมีไฟให้อยู่แล้ว อย่างนี้ก็จะเป็น LED ทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็พื้นก็เลือกกัน ให้มันล้อกับสีของตัวบ้าน เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ ชั้นบนก่อนแล้วมาห้องครัวนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ แนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใครที่ไม่ได้เป็นช่างหรือไม่ค่อยได้มีความรู้ ในเรื่องของการตกแต่ง Town home หรือบ้านจัดสรรหรือบ้านเดี่ยวบ้านใหม่ ผมจะมาแนะนำนะครับว่า วิธีการตกแต่งโดยที่ไม่ให้งบบานปลาย หรืองบมากเกินไปเราจะต้อง ทำยังไงบ้างสไตล์ Pook นะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อน อันนี้ติดฟิล์มนะครับ แทนที่จะติดม่านก็เลือกติดฟิล์ม ตัวนี้สีชา 60% มันก็จะไม่ทึบและทำให้บ้านโล่ง ส่วนห้องนี้ติดฟิล์มสีฟ้า 40 สองบ้านนี้ก็ติดสีฟ้า 40 นะครับ เป็นห้อง home theater ของลูกสาว ตอนนี้รอทีวีมาส่งอยู่ เดี๋ยวค่อยไปไล่ละเอียดในครัวมัน detail ค่อนข้างเยอะ โรงรถไม่ค่อยมีอะไรหรอก รอแค่ไฟระแนงเนี่ย จริงสายไฟต่ออย่างเงี้ยต่อหลอดไฟ2หลอดก็น่าจะเท่เนาะ ก็บ้านสมัยใหม่ก็จะมีปลั๊กนะครับ มี ช่องเสียบสายแลน ช่องเสียบ ตัวแจ็คหลังทีวีนะครับ คือเดี๋ยวนี้ก็คือยกกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้ แต่ว่าก็ต้องมี budget รองรับในการตกแต่ง ครัวแล้วก็โรงรถ อันนี้ก็จะเป็นห้อง ลูกชาย นี่ก็เพิ่งติดแอร์ไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หลังนั้นก็ส่วนใหญ่ก็ ติดแอร์กันครบทุกห้องนะครับ ก็จะมีบางหลังที่ติดแอร์ เท่าที่จำเป็นแล้วแต่ว่าสมาชิกอยู่มากน้อยเพียงใด หลังนี้คือลูกสาวทำเผื่อไว้เผื่อพ่อแม่มาอยู่ นะฮะอันนี้เป็นห้องลูกสาว ตอนนี้ก็รอเฟอร์มาลง ลูกสาวจัดการเองหมดเลยพ่อยังไม่รู้อะไรเลยพ่อแค่เฝ้านะครับ พอดีวันนี้วันหยุดด้วยก็เลยมาเฝ้าให้ลูก ส่วนห้องน้ำเขาก็จะมี ชั้นบน เขาก็จะมีฉากกั้นให้ นะครับตัวนี้ไม่มีนะตัวนี้ซื้อ บอกเลยซื้อโฮมโปรครับถูกกว่าร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไป ชิ้นหนึ่ง250 บาท แล้วมันสีมันเข้ากับ อ่างล้างหน้า ส่วน shower นะฮะ ก็จะมีให้ แค่ฝักบัวนะครับกับตัวฉากกั้นสำหรับชั้น2ส่วน stable นี่ซื้อเองนะครับ ตัวนี้ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วตอนนั้นผมซื้อที่แกนโฮมอยู่ที่ 3,700 แล้วก็ตัวนี้เป็น304นะครับเป็นที่เป็น stand วาง แชมพูครีมนวดแค่นี้ก็พอละเพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้มากอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้น้อยเกินนะครับก็ นะครับอันนี้แนะนำว่า ของแต่ละชิ้นให้ไปดูเหนื่อยหน่อยให้ไปดูหลายๆห้างนะฮะ ส่วนตรงนี้เขาก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ วัสดุค่อนข้างดีครับของโครงการ Golden Town นะฮะอันนี้เป็นห้องน้ำข้างบน อันนี้เป็นห้องจ้าเอ๋ ห้องนอนใหญ่ สวัสดีอีกทีนึงยังไม่เห็นเลย
สวัสดีครับ
ครับเฮีย Fiat ก็มาเฝ้าห้องนี้อยู่ อันนี้เป็นห้องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ใครมานะครับก็ น้องเฟิร์สเตรียมรอต้อนรับนะฮะ รวมถึงมีระเบียงสามารถที่จะออกไปยืนจิบชากาแฟ ชมนกพิราบ เผื่อมาขี้ใส่หัวนะครับถูกหวยอีก ห้องนี้ก็แนะนำนะครับห้องนี้ ถ้าอยู่โครงการของ Golden Town ห้องใหญ่นี่ติดแอร์ 13,000 BTU ก็พอนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแอร์แถม จากโครงการนะฮะ เอาอยู่ครับเหลือเฟือเลยไม่ต้องติดมากกว่านี้เกินงบประมาณบานปลาย อันนี้ก็เป็นโต๊ะตู้เตียงยังไม่ได้มีคนมาอยู่นะครับแล้วลูกสาวก็เข้าเวรตลอด ก็ให้ดูคร่าวๆก่อน นะครับไฮไลท์อยู่ที่ห้องครัวนะครับเพราะว่า budget ค่อนข้างสูง แต่ก็คุ้มค่าครับ เราเลือกไม่ได้ส่วนตัวนี้โคมไฟ อันนี้อยู่ที่ฝีปากนะครับ อุดหนุนแกนโฮมมาประมาณ สินค้าหลายอย่าง ก็น้องเซลล์ก็เลยแถมโคมไฟให้โคมไฟนี้มูลค่า999 บาท ซื้อหลอดไฟเอง49 บาทเป็นแสง warm นะครับ เดี๋ยวเฟซปิดด้วยนะโคมไฟเดี๋ยวจะพาไปดู ว่าสองห้องนี้จะทำอะไรต่อ สองห้องนี้ก็คือ น้องเฟิร์สสั่งเฟอร์นิเจอร์มาลงแล้ว แต่นัดวันส่ง ซึ่งน่าจะเป็นวันที่ 5 นะครับ นี่เป็นห้องน้องชายของเรา นะครับ เปิดมานี่ลมเข้าเลยเพราะว่าด้านนี้เป็นทิศเหนือ ด้านหน้าบ้านจะเป็นทิศใต้นะครับ ลมจะเข้าตลอดทั้งปี ซึ่งเราเลือกกันแล้วว่า ก่อนลูกสาวจะมาซื้อเนี่ย เราขอด้านหน้าหันทิศใต้ เพราะลมจะเข้าตลอดทั้งปี ถึงแม้หน้าหนาวแดดจะหันมาทางหน้าบ้านนะครับ แต่ระยะเวลาเพียงแค่4 เดือนไม่เกินนี้ แดดก็จะหันไปทางทิศอื่น เพราะพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก อันนี้ก็จะพาไปชมครัวนะครับ เดี๋ยวก็มาคุยเรื่อง budget ซึ่งโรงรถกับครัวเนี่ยก็คือ ผมให้เขาทำหมดเลยนะ เพราะว่าดูแล้วคือผมไม่สามารถเลือกเองได้ ยกเว้นเลือกลายกระเบื้อง แล้วก็ส่วนแท้งน้ำดอส700 ลิตร อันนี้ก็ ตัวนี้ซื้อจากแกนโฮม ปั๊มน้ำนี่หิ้วมาจากโฮมโปร เป็นช่วงลดราคา นะฮะซึ่งตอนนี้ของเกือบทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลย ถือว่าโชคดีมาก อันนี้ก็เป็นกระเบื้อง ที่เขาเลือกกัน ก็ ต้องการให้ห้องครัวมันโปร่งนะครับ ดูสะอาดตา โซนนี้โซนเปียกกระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องใสเผื่อไว้ตากผ้าได้ จริงๆมันก็มีหลายจุดแหละ ที่จะไว้ตากผ้านะครับ ก็จะมีตัว control แทงน้ำปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือเหมาเราเหมาเลยนะ เดี๋ยวจะโฆษณาให้นะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร นะครับ อันนี้ก็โซนเปียกนะครับ ก็จะมี step ให้น้ำไหลลง และไม่ให้น้ำมาเกยล้นตรงนี้ฝั่งโซนแห้ง คราวนี้มาดูโซนแห้งกันก็คือ เราต้องการ concept ก็คือเรียบง่ายแต่ดูดี อันนี้ hood นะครับ hood ตอนแรกจะซื้อเองคราวนี้เห็นบางหลังซื้อเองแล้วมันไม่เข้ากับ ตัวโครงหลังคาข้างบนนะครับ เพราะซึ่งหลังคาข้างบนเป็น metal sheet มันต่อท่อเหมือนเป็นท่อดูดฝุ่นขึ้นไปมันดูไม่สวย ก็เลยดูแล้วให้เขาซื้อ hood มาให้ดีกว่า เพราะเราซื้อเองกับเขาซื้อราคาต่างกันนิดเดียวครับ เขาซื้อมาเขาจะรู้ว่าต้องติดมุมไหน แล้วครัวเราดีไซน์ให้เป็นรูปตัว L นะครับ เตาสองหัว ตอนแรกว่าจะเอาเตาไฟฟ้าแต่ว่าไม่ถนัด เราต้องซื้อเครื่องครัวใหม่ทั้งชุดก็เลยเอาเป็นเตาแก๊สนะครับ แล้วก็มีตู้ตรงนี้ ตู้สองฝานะครับ ส่วนตู้นี้ใส่ถังแก๊สครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวนี้ก็มีเป็น ถังดักไขมันนะครับ ทุกโครงการ เวลาลงซิงก์ก็มีถังดักไขมัน ซิงก์ก็จะเป็นซิงก์สองหลุม ประมาณนี้ ก็จะมีตะแกรงไว้วางตักจานนะครับ ตู้แขวน นะฮะ อันนี้ก็ไว้วาง ถ้วยกาแฟหรือวางอะไรก็ได้นะครับ เราจะมีปลั๊กไฟให้ทั้งหมด 5 จุด ที่เหลือจากการต่อปั๊มน้ำ ก็ครัวเซตนี้ผมไม่เอาฝ้านะครับ เพราะว่าฝ้ามันสวยงามจริง แต่ว่าคือคุยกับลูกสาวแล้ว ถ้าครัวมันก็คือครัว เราจะทำครัวจริงๆเนี่ย เราใช้เมทัลชีทแค่นี้ก็ดูดีละเดี๋ยวนี้มันทันสมัย เพิ่มฝ้าก็อีกเนี่ยงบจะบานปลาย งบมันจะเพิ่มขึ้นไปประมาณหมื่น นะฮะ ฉะนั้นเราไม่เอาฝ้า เราจะใช้เป็น เมทัลชีทแล้วก็กระเบื้องใสแบบนี้เลย แล้วก็รวมถึงประตูที่เป็นประตูไม้จากโครงการนะครับ ทางผู้รับเหมาก็แถมเป็นประตูสไลด์ให้กระจก เพื่อให้ดูโล่ง แล้วก็สวยงาม เห็นไหมฮะ มันจะดูร่วมโล่งเลย ประตูสไลด์ก็ไม่กินเนื้อที่ด้วยนะครับ ก็บานสไลด์ก็หนาแน่นดีครับ ชุดครัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะฮะ ชุดครัวไม่รวม แทงน้ำดอสที่ผมซื้อมาแล้วก็ปั๊มน้ำที่หิ้วมาเอง ส่วนหน้าบ้านก็อยู่ที่ประมาณ เกือบแสนครับ ลงรถคือรวมหมดเลยนะกระเบื้อง เราเลือกสีกระเบื้องเอง แล้วก็ให้เขาเทพื้น ตอนนี้รอแค่ไฟระแนง แสงสลัว จุดนี้ เพราะว่าส่วนหลังอื่นเขาติดกันเป็นสปอตไลท์2จุดข้างหน้า ผมไม่อยากซ้ำใคร ก็เลยบอกลูกสาวนะครับว่า ใช้เป็นไฟระแนงไม้ ส่วนที่เป็นห้องน้ำข้างล่าง ก็มาแบบนี้เลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ของโครงการทำค่อนข้างดีอยู่แล้ว มีซื้อตัวนี้ครับ ซื้อคู่แพ็คคู่ประมาณ530 บาท ลงของชั้นบนด้วย นะฮะ คือพลาสติก ไว้วาง แปรงสีฟัน ยาสีฟัน นะ ก็ ในส่วนนี้ เมื่อกี้เราพูดกันไว้ว่าการคุม budget ในการ ต่อเติมบ้าน เราต้องแยกเป็น2ส่วน เฟอร์นิเจอร์ ของใช้ ต่างหากนะครับ ส่วนแรก ส่วนที่2ก็คือ budget ในการต่อเติม ก็คือต่อเติมครัว ต่อเติมโรงรถ ต้องทำอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่มีหลายคนไม่เข้าใจนะ คิดว่าซื้อบ้านแล้ว มีครัวมีโรงรถพร้อมไม่ใช่นะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าข้างโครงการนะ แต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ บางทีก็น่าจะแถมให้บ้างนิดหน่อย นะครับ ก็ บัดเจ็ตในการต่อเติมครัวและโรงรถเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 ต้นๆ อันนี้คือ ถือว่าถูกสุดในกลุ่มและในหมู่บ้าน ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนชุดเฟอร์นิเจอร์นะครับ ผมบอกเลย แต่ละห้องนี่มาจากต่างถิ่นนะครับ แต่ละที่กันเลย อย่างห้องนี้ก็มาจาก Index เป็นช่วงจัดโปรโมชั่นนะครับ แถมเตียงแถมที่นอน รับไปละ นะฮะส่วนอีก2ห้องก็มาจาก โฮมโปรห้องหนึ่งแล้วก็ มาจาก Living Home ห้องหนึ่ง ส่วนอุปกรณ์กระจุกกระจิกนะครับ เดี๋ยวโต๊ะกินข้าว ชั้นวางรองเท้า อันนี้ก็จะมาอีกที่หนึ่ง นะฮะก็จะมี Home Pro Living Home Index แล้วก็ ดูโฮม บุญถาวร นะเท่าที่จำได้บุญถาวร แล้วก็ร้านเฟอร์นิเจอร์แถวพระราม2ร้านใหญ่ร้านหนึ่งที่เราอุดหนุนตู้รองเท้าเขานะฮะ ก็พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ถ้าเหมือนแต่งรถนะครับเขาเรียกรถร้อยอู่ถ้าเป็นรถออฟโรดนะครับ ถ้าเป็นบ้านจัดสรรหรือ Town home หรือบ้านเดี่ยว เวลาซื้อมาเนี่ย เราถ้าเป็นผมไม่เสียตังค์ที่เดียว เพราะเสียตังค์ที่เดียวมันจบแต่เป็นเจ็บนะฮะต้องเสียตังค์หลายๆที่ครับแต่ละที่ราคาไม่เท่ากัน และคุณภาพของก็ต่างกันอย่างเนี้ยเนื้อไม้ดูดิครับ ขอบหนามาก ของ Index นะฮะ ของ SB จะประมาณครึ่งหนึ่งเพราะว่าที่บ้านหลังเดิมคือเราใช้ SB Furniture อยู่ ผมก็ไม่ได้เชียร์ใครนะครับอันนี้พูดตรงๆแล้วราคาก็ที่จัดโปรโมชั่นก็ถูกกว่า SB Furniture ในบางชิ้น ของ Index ก็ถูกกว่า นะครับหรือของ SB ก็ถูกกว่า Index ในบางชิ้น ฉะนั้นเวลาเราแต่งบ้านเนี่ย คือหนึ่งต้องจดไว้เลยว่าเราต้องทำ budget ออกมาเลยว่าต่อเติมเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็แยกมาเป็นเฟอร์นิเจอร์เท่าไหร่ ส่วนของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวไหนขาด เราจะซื้ออีกประมาณเท่าไหร่ ทำเป็น2ส่วนแล้วก็1 2ส่วนใหญ่1ส่วนย่อย แล้วแต่สไตล์แต่ละคนนะครับ ซึ่ง พอคุม budget ได้แล้วอ่ะ งบจะไม่บานปลาย และเงินคุณจะเหลือ เพื่อจะมาจ่ายค่าซื้อโต๊ะสนามซื้อของกระจุกกระจิก อยากได้ชิงช้าอยากได้อะไรนู่นนี่นั่นมาแต่งต้นกล้วยไม้ต้นไม้สวยๆนะครับมาแต่งหน้าบ้าน นะฮะอันนี้ก็คือขอบอกเลยว่า ใครที่จะซื้อ บ้านจัดสรรซื้อบ้านใหม่ซื้อ Town home ใหม่ทาวน์เฮาส์ใหม่ นะครับ ผมแนะนำนะก็สำหรับผมเองผมไม่ไปที่เดียวครับ ผมจะไปหลายๆที่ แล้วก็ไปในช่วงที่เขาจัดโปรโมชั่นพวกนี้จะจัดโปรโมชั่นส่วนใหญ่ปลายปี ต้นปีนะครับ แล้วก็รวมถึง ของแถมต่างๆเขาจะมีให้เพราะว่าเศรษฐกิจยุคนี้มันเป็นเศรษฐกิจที่แย่มา 3-4 ปีละ คนก็อยากขายของ เขาก็จะจัดโปรโมชั่นขึ้นมา แต่โปรโมชั่นต้องจับทางให้ดี เพราะว่าโปรโมชั่นเขาเนี่ย ก็จะอยู่ระหว่าง 7 วันถึง 15 วันแค่นั้น หลุดจากนั้นไปก็จะไม่ได้ละ นอกจากคุณไปจองไว้ก่อน มัดจำไว้ก่อน แล้วจ่ายเต็มตอนของมาส่ง อันนั้นได้ครับ อันนี้ก็เป็นการตกแต่งบ้านให้ลูกสาวสไตล์ Pookie นะครับ ซึ่งเป็นไปตาม bugget ที่ตั้งไว้เลย รวมถึง budget เหลือด้วยครับ เหลืออีกเล็กน้อยนะฮะ ก็คือฝากไว้เป็นทุนการศึกษาให้เฮีย Fiat เขานะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมและติดตามกันมานานนะฮะสำหรับหลายๆท่านเหนื่อยครับโทษทีพอดีเพิ่งกลับมาจากอีสาน แล้วก็มาดูบ้านให้ลูกสาวรอเขามาส่งของ ก็เสียงอาจจะอู้อี้ไปบ้าง หรือว่าภาพอาจจะไม่ค่อยชัดไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ